สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมคนนท์เนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียวผู้สนับสนุนจัดทำวิดีโอชุดนี้ สวัสดีครับผมกุ้งชานมคนนท์ครับวันนี้เรามา รีวิวกันที่โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้านะครับบน เขาค้อนะครับเดี๋ยวมาดูว่า โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้าเขาจะมีอะไร ดึงดูดใจให้คนมาวันนี้คนมาเยอะมากนะครับคนมาเยอะมากลานจอดรถเต็มครับ ลานจอดรถเต็ม เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับ โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้าครับ สาเหตุที่เรียกว่าโรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้ามันคือตรงนี้นะครับเนี่ย ที่นั่งทานอาหาร แต่ สุดขอบฟ้ายังไงเป็นไงครับสุดขอบจริงๆไหม สุดขอบจริงไหม นี่ครับโอ้โห บรรยากาศของเขาค้อ ว้าวสูงไหมเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ อันนี้บรรยากาศทางด้านร้านของเขานะครับ เราอันนี้เป็นทางด้านนอกของร้าน แล้วจะมีด้านในร้านนะครับตอนนี้แดดค่อนข้างที่จะจัดนะครับแดดจัดก็เลย ไม่บริการด้านนอก บริการเฉพาะในร้าน โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้าเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ อันนี้เป็น มุม ที่เราได้นะครับ มุมนี้ นะ นั่งทานอาหารไปก็เฉียวไปครับบัวมุมสูงมากครับสูงมาก เดี๋ยวลองดู อึ๊บ อึ๊บ อึ๊
ขาหมูหมั่นโถว
บจุ๊บ เสียวมาก
ปลากระพงแปดเซียน หนูเอาอะไรลูก ให้เลือกไหม เอาอะไรเอาอะไร
อะไรก็ได้ มาแล้วครับ signature ของร้านครับเมนูเด่นของเขา ขาหมูหันหมั่นโถ ใช่ไหม
เลยไม่มีบอกเลย
ขาหมูหันหมั่นโถ ชุดนี้399 บาทครับ อ้วนแน่ครับวันนี้ ผมมาภูเขาแต่มากินปลากระพงทอดแปดเซียนนะครับเนี่ย ก็อารมณ์เหมือน ปลากระพงทอดน้ำปลาคล้ายๆกันนะแต่นี้ก็หั่นเป็นชิ้นอ่ะ หั่นเป็นชิ้นเลยแล้วก็มีเครื่องยาจีน หลายๆอย่าง ผัดใส่ลงมา แล้ว30 นาทีผ่านไป บรรยากาศบนโต๊ะก็เงียบเหงา อร่อยมากครับโรงเตี๊ยมสุดยอด